แจ้งข่าวเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ครับ สวัสดีวันลอยกระทงนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงกันด้วยครับผมใครไปลอยกระทงที่ไหนก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก จะมีการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทรายละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนั่นเองจะมีการเริ่มโอนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงวันที่สองธันวาคม หกหก เป็นเวลา ห้า วันด้วยกันในการโอนครับซึ่งจากแหล่งข่าวเดิมก็คือจะมีการโอนตามกลุ่มจังหวัดต่างๆที่ได้ให้ข่าวไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ติดตามข่าวสารจากธกส.ใกล้บ้านท่านด้วยและหมั่นเช็คเงินในบัญชีของท่านว่ามีการโอนเงินเข้ามาแล้วหรือไม่อย่างไรสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะครับโดยเช็คที่บัญชีธกส.ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ โดยเบื้องต้นนั้นสามารถตรวจเช็คว่าท่านจะได้รับเงินแน่นอนหรือไม่ผ่านทางเว็บไซต์ของธกส.ก็คือเว็บไซต์ ช่องข่าว ดอท อิน บี เอ เอ ซี ดอท คอม ครับผมซึ่งลิงก์ในการเข้าสู่เว็บไซต์ธกส.ผมจะแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม ก็เข้าไปดูกันได้ครับที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็จะมีคำแนะนำในการตรวจสอบวงเงินต่างๆวิธีการต่างๆที่แนะนำไว้ในเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปดูกันได้ลิงก์ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าลิงก์ที่หน้าไบโอก็เข้าไปดูกันได้ครับผมซึ่งหลังจากที่เข้าไปแล้วก็จะมีการใช้เลขประชาชน สิบสาม หลักในการตรวจสอบนะครับของเกษตรกรเมื่อกรอกเลขประชาชน สิบสาม หลักไปแล้วกดตรวจสอบก็จะเจอว่ามีรายการรายการหนึ่งที่เป็นรายการของเงินช่วยเหลือชาวนาจะเป็นเงินค่าสนับสนุนบริหารจัดการข้าวปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด นะครับเน้นย้ำว่าเป็นปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด สถานะอาจจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการโอนเงินหรืออยู่ระหว่างดำเนินการอันนี้ถ้าหากขึ้นสถานะไอเทมแบบนี้เกิดขึ้นก็แสดงว่าท่านได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาแน่นอนครับแต่ถ้าหากไม่เจอไอเทมนี้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดแล้วก็ยังไม่เจอนั่นหมายความว่าท่านอาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรส่งให้กับธกส.อาจจะเพิ่งแจ้งปลูกไปหรือว่าเพิ่งจัดชุดผ่านอะไรประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านไม่เจอรายการการโอนเงินนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการอันนี้ให้ท่านลองตรวจสอบที่สมุดเล่มสีเขียวของท่านว่าท่านได้ทำการแจ้งปลูกถูกต้องแล้วหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเมื่อมีการแจ้งปลูกแล้วก็จะต้องมีการทำประชาคมในการเซ็นรับรองของหมู่บ้านของท่านนะว่าท่านได้ทำการแจ้งปลูกข้าวมีการแจ้งปลูกข้อมูลถูกต้องจริงนะครับผม หรืออาจจะตรวจสอบผ่านแอป Farmbook สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวได้ ซึ่งถ้าหากตรวจสอบผ่านแอป Farmbook นะครับ ก็จะมีรายการของการแจ้งปลูกแล้วสถานะต้องขึ้นว่าแจ้งปลูกปี หกหกทับหกเจ็ด สถานะต้องผ่านนะครับ ถึงจะได้รับเงินในส่วนนี้ ถ้าหากสถานะผ่านก็หมายความว่าอยู่ระหว่างการจัดส่งข้อมูลให้กับธกสอันนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้าหากท่านตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ธกส ไม่พบรายการสำหรับการโอนเงินช่วยเหลือชาวนา และตรวจสอบผ่านแอปเป๋าตังก็ไม่พบรายการว่าจัดชุดผ่านนะครับ อันนี้ให้ท่านลองนำสมุดเล่มสีเขียว สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มเขียว ติดต่อกับเกษตรตำบลในพื้นที่ของท่านเพื่อตรวจสอบว่าท่านท่านได้ทำการแจ้งปลูกครบถ้วนข้อมูลครบถ้วนแล้วหรือไม่อย่างไร เพื่อทำการให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ หากข้อมูลถูกต้องแล้วก็รอการอัปเดตข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ธกสอีกทีหนึ่งครับผมทั้งนี้ถ้าหากใครได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนานี้นะครับผม ก็คือจะเริ่มโอนตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สอง ธันวาคม หกหก เป็นเวลา ห้า วันด้วยกัน ใน ห้า วันนี้ก็อาจจะโอนแต่ละจังหวัดที่มีการแจ้งข่าวไป แต่บางพื้นที่ก็อาจจะโอนเร็วกว่าที่ได้แจ้งข่าวไปทีนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลกันได้ที่บัญชีธกสของท่านนะครับผม ท่านใดพบปัญหาข้อสงสัยก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการครับผมมีข่าวดีมาบอกว่ามีความคืบหน้าในการขึ้นเงินเดือนข้าราชการครับพร้อมชงครม.ในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก เกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนข้าราชการโดยถ้าหากครม.อนุมัติอย่างไรก็จะมีการเริ่มขึ้นเงินเดือนข้าราชการได้ในปีต้นปี สองห้าหกเจ็ด ในต้นปีหน้านี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าการขึ้นเงินเดือนข้าราชการตามนโยบายของนายกนะครับเศรษฐาทวีสินล่าสุดพร้อมชงเข้าครม.ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก นี้ก็คือพรุ่งนี้ครับเร่งจัดงบกลางให้นะครับคาดประเดิมจ่ายปี สองห้าหกเจ็ด นะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนข้าราชการก็จะมาแจ้งข่าวสารให้ทราบกันอีกทีครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวดีของข้าราชการนะครับหากคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะครับเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรกรรมครับโดยท่านผู้ชมที่มีการครอบครองนะครับที่ดินที่เป็นสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะครับสามารถที่จะแจ้งลงทะเบียนเพื่อเปลี่ยนที่ดินสปกขีดสี่ศูนย์หนึ่งเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรกรรมได้ครับผมโดยสามารถลงทะเบียนได้นะครับสองช่องทางก็คือทางออนไลน์แล้วก็ที่สปกจังหวัดที่ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ดินตั้งแปลงอยู่นะครับผมทั้งนี้นะครับสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกหก เป็นต้นไปโดยสถานที่ยื่นก็คือสามารถยื่นด้วยตนเองณสปกจังหวัด ผ่านช่องทางศูนย์บริการประชาชนโดยจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการนะครับแล้วก็ยังสามารถยื่นผ่านระบบบริการออนไลน์ของสปกได้แต่ผมคิดว่าน่าจะไปยื่นที่ สปกจังหวัดจะสะดวกกว่าเพราะว่าบางทีมีการรายละเอียดเพิ่มเติมบางท่านก็จะมีเปลี่ยนผู้ครอบครองสปกอันนี้ประมาณนี้นะครับบางทีคนชื่อสปกผู้ผู้ถือครองสปกอาจจะไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการสอบถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งแล้วก็พื้นที่ที่ท่านแปลงของท่านตั้งอยู่เนี่ยมีอยู่ในพื้นที่ของการเปลี่ยนเป็นสปกเป็นโฉนดหรือไม่อีกทีหนึ่งก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งครับโดยเอกสารที่ใช้ก็จะมีสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือหรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกสกรณีกู้เงินกับธกสครับบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีอันนี้ก็เตรียมไปให้เรียบร้อยนะครับผมทางนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นขอก็คือจะต้องเป็นเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับวันที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก แล้วก็วันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรกอันนี้ก็หมายความว่า ความรายละเอียดของเขาเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ถือครองสปกอันนี้นำติดต่อที่สปกจังหวัดที่ท่านตั้งอยู่นะครับที่แปลงที่ดินของท่านตั้งอยู่เพื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งว่าสปกของท่านนั้นสามารถขึ้นทะเบียนได้หรือไม่ในการเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับผมอันนี้ติดต่อที่สปกจังหวัดเพิ่มเติมได้เพื่อในการลงทะเบียนก็รีบติดต่อกันนะครับสำหรับคนที่ถือครองที่ดินสปกนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้ครับวันลอยกระทง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก ใครมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าต้องการแจ้งข่าวสารก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับทางภาคเหนือก็อากาศเย็นลงอากาศหนาวกันแล้วนะครับผมขับรถตอนกลางคืนก็อากาศหนาวมากท่านผู้ชมเวลาขับไปขับมาตอนเช้าก็อากาศหนาวนะครับดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยครับทางภาคใต้ก็มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักกันอยู่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไรผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ขอให้เที่ยววันลอยกระทงกันอย่างมีความสุขระมัดระวังกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ